ยามเช้าเบตง ลมยังพัดเบา ตะวันเพิ่งโผล่ พ้นปลายเขา ถนนยังว่างผู้คนยังเงียบเหงาหัวใจเราก็ยัง ไม่อยากไป กาแฟริมทางยังอุ่นในมือ เรื่องราวเมื่อคืนยังอยู่ในฝัน ทุกซอกทุกมุม ทุกเสียงที่ผ่านมันเมืองนี้ผูกใจ ไว้เบาๆออกเดินทางจากเดิมไปกับลมเช้า ทิ้งหัวใจไว้ตรงเงาภูเขา แม้เส้นทางจะยาวไกลแค่ไหน ก็จะไม่ลืมว่า เคยรักที่นี่เท่าไร ถนนคดเคี้ยวลัดเลาะตามใจ ท้องฟ้าเปิดกว้างให้เราบินไป ทุกเสียงล้อหมุนคล้ายบทเพลงใหม่แต่ทำนองหนึ่งยังเป็น ออกเดินทางจากเดิมไปกับลมเช้า ทิ้งหัวใจไว้ตรงเงาภูเขา แม้เส้นทางจะยาวไกลแค่ไหน ก็จะไม่ลืมว่า เคยรักที่นี่เท่าไรถ้าได้ย้อนคืนมาอีกสักครั้ง ก็จะหยุดใจไว้ที่เดิมตรงนั้น แต่ยังเป็นบ้านเสมอ Run.
ชันมาก ครับ ตอนนี้เราเดินทางมาถึงแล้วนะครับโอ้โห ในรอบหลายปีที่ ซ้อนมอเตอร์ไซค์
สองคน สองคน60ครับขอบคุณครับพี่ขอบคุณมาก
ครับผม ครับ
บวกอีก
เอ๊ะเท่าไหร่พี่สอง30มาข้ามมอเตอร์ไซค์ 30
70 100
100พอดีอ่ะโอเคครับ ครับ
ครับขอบคุณครับโทษนะครับ
ขอบคุณครับ ดีนะใส่รองเท้าแบบนี้มา
อันนี้เราขอกลับได้ไหมครับ
ได้ครับได้ครับ ก็น่าจะเป็นค่านี้เลยค่าเข้า บวกตรงนี้ไปด้วย เปิดให้เข้าชมตั้งแต่กี่โมงครับที่นี่
ตี 5:30ครับ
ตี 5:30วันนี้มีหมอกไหมครับ
วันนี้พอมีอ่ะ
พอมีแสดงว่าหมอกน้อย
น้อย
วันนี้น่าจะตื่นสาย
กันจา
ส่วนใหญ่นี่เดือนไหนนะครับ
ก็เดือนนี้
อ๋อครับผม
แต่เมื่อวานสวยดีเมื่อวาน
6 ชั้นเลยเหรอ
รู้สึกยังไงครับ
โอ้โห ขึ้นลิฟต์แก้วครับผม นี่ดูฮะ จุดที่สูงที่สุดใน ภาคใต้ครับ
ในโลก ในโลก ได้ไหม
โอ้โห
Run.
โอ้ยเพื่อนโอ้ย โอ้ย แผ่นดินไหวทำไงนะโอ้ เจ้า
โอ้ ให้เดินออกมาก็เสียวแล้วอ่ะ
นี่เขื่อนบางลาน
สะพานนั้นป่ะที่เรา
สะพานที่มาไง
ที่มาปะใช่ปะ
ไอตอนขากลับทำไงวะเนี่ยทางชันด้วย ไอ้ขึ้นแล้วไม่เท่าไหร่หรอก ไอตอนลงเนี่ย
เกียร์ลงเลย
เกียร์พี่ขึ้นเกียร์อะไรเกียร์3อะ
เกียร์สองเกียร์สาม ไม่เกียร์นะ
โอ้ดูดิโอ้โห
130เนี่ย ลงไปอีก60 130
เราจะเดินลงไปสกายวอล์กเลยนะฮะ วัสดุบันไดก็ใช้วัสดุที่เป็นแทนไม้นะ ก็ดีอ่ะมันจะได้ไม่ผุไม่อะไร แล้วก็มีความแข็งแรง อาคารตรงนี้ชั้นนี้เลย
เช้าตรู่แสงแดดอ่อนโดนลมโชยมาเป่าใจเสียงเครื่องยนต์ดังขึ้นพร้อมออกเดินทางไกลเส้นทางที่ยังไม่รู้จักก็ยังน่าตามไปเพราะชีวิตไม่ต้องรีบเราแค่ยิ้มและขับไป ลมพัดหน้าใจก็พัดฝันวันใหม่มีแสงตะวันให้เราก้าวไปไม่มีทางไหนที่ไร้ค่าแค่ใจเราไม่ยอมแพ้ มันก็ชนะไปครึ่งทางลมก็แค่ลุกฝุ่นติดก็แค่ปัด ทางครุขระก็แค่ทดสอบใจหัวใจคนเดินทางมันไม่มีคำว่าหยุด มีแต่ไปต่อไปให้ถึงเส้นชัยลมพัดหน้าใจก็พัดฝันทุกวันคือการเริ่มใหม่ไม่มีคำว่าสายเกินไปคิดไปกับใจเราเองทุกทางจะเป็นทางที่ใช่ถ้าใจยังไม่หยุดฝัน ลมพัดหน้าใจก็พัดฝันทุกวันคือการเริ่มใหม่ไม่มีคำว่าสายเกินไปคิดไปกับใจเราเอง ทุกทางจะเป็นทางที่ใช่ถ้าใจยังไม่หยุดฝัน ลมก็แค่ลุกฝุ่นติดก็แค่ปัด ทุกวันคือการเริ่มใหม่ไม่มีคำว่าสายเกินไปไปกับใจเราเอง ทุกทางจะเป็นทางที่ใช่ถ้าใจยังไม่หยุดฝัน
พัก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 อ่ะ ไปดูรถติด ไม่มี โซฮอ95ฮะ เราวันนี้พี่อยากพักแบบไหน ที่พักอย่างที่ผมปักหมุดไปให้หรือว่าจะเอาในเมือง
ขับรถยังไงวะไม่ถึง400 โล
อะไรนะ
ยังไม่ถึง400 โลเลยมืดแล้วอ่ะเย็นแล้วอ่ะ
ทั้งวันเลยเหรอ หลงรวมๆแล้วก็1 ชั่วโมงอ่ะ
ลมก็แค่ลุกฝุ่นติดก็แค่ปัด ทุกวันคือการเริ่มใหม่ไม่มีคำว่าสายเกินไปไปกับใจเราเอง ทุกทางจะเป็นทางที่ใช่ถ้าใจยังไม่หยุดฝัน